สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับ วันนี้เราจะมาแสดงการลงทุนผ่านมือถือโดยการใช้กราฟเส้นในเทคนิคมั่ว Pattern นะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับ อ่าเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าแอป IQ Option เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำตารางการเดินเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นท้ายหนึ่งจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำตารางไว้แล้ว เพื่อนๆสามารถดูตารางได้นะฮะ เนื่องจากว่าผมลงทุนผ่านมือถือนะครับ คนที่มีปัญหาส่วนใหญ่เกี่ยวกับการลงทุนและก็ลงไม่ทันนี่นะครับ เพราะว่าใช้กราฟแบบแท่งเทียนถูกไหมฮะ ผมก็ปรับมาเป็นกราฟเส้นก็ได้ครับเพื่อนครับถ้าเพื่อนใช้มั่ว Pattern อยู่แล้วนะ เราลงทุนแบบ systematic หรือว่าใช้ระบบนะครับ ดูตรงนี้ครับ สังเกตฮะว่าถ้าเป็นกราฟเส้นเนี่ยมันขยายได้นะครับ แล้วเราสามารถดูได้ง่ายๆเลยฮะ เนี่ยฮะสังเกตครับ เห็นไหมฮะ ตามนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับสำหรับ การใช้เทคนิคมั่ว Pattern สำหรับกราฟเส้นนี้นะฮะ เราจะลงเป็น systematic นะฮะ ตารางอย่างที่ผมบอกฮะ ผมก็สุ่มตาราง pattern ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำโชว์ประมาณสาม pattern ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ pattern หนึ่งเนี่ยผมจะลง สิบห้า วิ pattern สอง ยี่สิบ วิก่อนหมดเวลา แล้วก็ pattern สาม ลงที่ สามสิบ วิก่อนหมดเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าฮะผมขออนุญาตเลือกสินทรัพย์ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาที่เป็น แปดสิบเจ็ด นะ แปดสิบเจ็ด เอาเป็น อี ยู อาร์ เจ พี วาย แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนอันนี้นะครับ เราจะลองดูฮะว่าได้ไหมนะครับ ตอนนี้กราฟเส้นมาแล้วนะฮะขยายหน้าจอเล็กน้อยนะครับอ่ะโอเคนะครับเราจะลงที่หนึ่งดอลในไม้หนึ่งนะครับผมลง pattern หนึ่งเลยนะครับสามสิบอ่าสิบห้าวิก่อนหมดเวลาครับสำหรับ pattern หนึ่งนะครับ สิบห้าวิลง put ก่อนเลยนะครับ อ่ะเตรียมตัวฮะผมใช้หกไม้นะวันนี้นะครับ เพื่อนๆดูตารางการเดินเงินที่ผมใส่ไว้ข้างๆได้เลยนะครับ สิบห้าวิก่อนหมดเวลาครับไม่ต้องดูตรงนี้แล้วนะเพราะว่าดูตรงนี้ง่ายกว่านะครับ เนี่ยนะฮะหลายๆคนเคยชินกับการใช้ พี ซี นะครับนี่นะฮะสิบห้าวิก่อนหมดเวลานะครับเตรียมลงที่ put ไม้หนึ่งนะครับ ตามโพยที่ผมกดสุ่มไว้ล่วงหน้านะครับ ซึ่งไม้หนึ่งเนี่ยเออ pattern หนึ่งเนี่ยผมจะลงแบบสลับกันนะครับ ลงไปเลยนะฮะ อ่าลงแล้วนะฮะไม้หนึ่งครับ pattern หนึ่งนะครับลง put ไปนะครับหนึ่งดอลนะครับถ้าผิดเราไปไม้สองที่ call นะครับในสิบห้าวิก่อนหมดเวลาใน pattern หนึ่งนะครับ ย้ำนะเพื่อนครับสำหรับเทคนิคนี้คือจุดหลักๆคือเวลาลงทุนเนี่ยเราจะต้องดูวินาทีก่อนหมดเวลาเพื่อทำให้เป็นระบบของเรานะครับ อ่ะอย่าลองดูฮะผมเซตไม้สองรอแล้วกันนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยอาจจะเสียนะฮะสำหรับไม้หนึ่งของเรานะครับไม้สองเราจะลงที่สองดอลนะครับคราวนี้เราจะลงที่ call นะครับสิบห้าวิก่อนหมดเวลานะครับเตรียมตัวด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเสียแล้วนะนะฮะสังเกตครับว่า ตรงนี้มันไปไม่ถึงแล้วฮะเรียบร้อยนะฮะเสียไม้หนึ่งนะครับ อ่าไม่เป็นไรครับไปไม้สองครับ ไม้สองก็เหมือนเดิมฮะเลื่อนดูครับ เดี๋ยวลองดูซิเป็นยังไงนะครับสำหรับไม้สองของเรานะครับ นี่นะฮะสิบห้าวิก่อนหมดเวลาครับ ลงที่ call นะครับ อ่าลงไปแล้วนะฮะสิบห้าวิครับ เรียบร้อยนะครับ ลองดูว่าได้หรือเปล่านะครับ นี่เลื่อนก่อนนะฮะ เนี่ยตรงมันติดตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนนิดนึงครับ อืมนะฮะ ดูนี้ก็ได้ครับเพื่อนครับ อ่ะโอเคนะครับ เริ่มเวลาน้อยตอนนี้มันมาอยู่ที่โซนสีแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวฮะถ้าผิดเราไปไม้สามนะครับคราวนี้ไม้สามเราจะลงที่ห้าดอลนะครับ อ่ะเตรียมตัวไว้นะครับ ได้ไหมมีสิทธิ์ลุ้นไหม ลุ้นไหม อึบอึบได้ไหม ขึ้นมาขึ้นมา แม่ไม่ขึ้นครับเพื่อนครับ มันไม่ขึ้นฮะ อ่ะโอเคเราคราวนี้เราลงที่พุทธนะฮะสิบห้าวิก่อนหมดเวลาครับดูนี้นะฮะ ตอนนี้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแล้วฮะ ลงที่พุทธนะครับเตรียมตัวครับ อ่าลงพุทธไปนะครับอันนี้คือไม้สามนะครับเพื่อนครับ อ่าขยายหน้าจอนะฮะ อืมขยายอย่างนี้เลยแล้วกัน ดูงี้ได้ไหมได้อยู่ฮะอย่างนี้ได้อยู่นะฮะ อ่าครับมันจะติดขวาทำไมไม่ทราบนะฮะ เป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ฮะ ตัว pointer นะครับ อ่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองดูนะ นี่นะครับ อืมนะครับอันนี้ไม้สามนะฮะ ไม้สี่ลงที่สิบดอลครับเพื่อนครับเตรียมตัวฮะ อ่ะเตรียมตัวนะฮะ เฮ้ยมีโอกาสได้ครับเพื่อนครับลุ้นครับลงมา ลงมา โอ้โหได้ครับเพื่อนครับ ได้กำไรเฉยเลยนิดเดียวนะครับ โอเคถือว่าผ่านนะฮะสำหรับรอบนี้นะ ผมเปลี่ยนสินทรัพย์ดีกว่านะครับ เนี่ยเวลากดลงทุนนี่มันก็จะมีปัญหาเล็กน้อยฮะเอา ยู เอส ดี ซี เอ ดี ก็ได้ครับเพื่อนครับ ขยายหน้าจอก่อนเนี่ยคราวนี้ทำไมมันลงได้เห็นไหม สังเกตฮะถ้าอย่างเงี้ยขยายได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเราจะรอยี่สิบวิก่อนหมดเวลานะครับสำหรับรอบนี้นะฮะ ผมจะลงที่คอก่อนนะครับสำหรับไม้หนึ่งนะ เตรียมตัวครับ ลงที่คอไม้หนึ่งนะครับ อ่ะ ประมาณยี่สิบวิก่อนหมดเวลาครับ ตั้งท่ารอครับ นะ ยี่สิบวิก่อนหมดเวลานะครับ ดูนี้นะนี่นะฮะตรงนี้นะครับ อ่ะลงที่คอนะครับ ปึ๊บปึ๊บรอก่อนในที่สามสิบห้าวิอยู่นะ ผมเล่นประมาณสาม pattern แล้วกันนะครับเพื่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปยาวด้วยนะฮะแล้วก็เพื่อนเบื่อกันนะครับ คอนะครับสำหรับไม้หนึ่งของเรานะครับ เตรียมตัวฮะ สังเกตครับไม่ดูอินดี้เลยนะครับ ไม่ดูอะไรเลยครับ เพราะว่าเราทำเป็นระบบของเราคือ คราวนี้ pattern สองเนี่ยผมจะลงตอน ยี่สิบ วิก่อนหมดเวลาทุกไม้นะครับสำหรับ pattern สองนะครับ เราเซตรอไว้เลยฮะ สำหรับในมือถือนะครับเป็นครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะทำกำไรหรือเปล่านะครับ อ่านะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องรีบร้อนฮะ อ่ะตานี้เป็นไงฮะ ถ้าผิดเราก็ไปไม้สองนะครับ ไม้สองลงที่ call อีกนะครับ คือ pattern นี้เป็น pattern สองตัดนะฮะ อันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เป็น call call put put call call นะครับ หกไม้นะครับ ใช้ทุนอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ด ดอลนะครับ เอ้ย เหมือนจะได้แล้วอยู่ดีก็ลงมานะครับอ่ะมาลุ้นครับ ได้ไหม ได้ไหม ขึ้นไหม โอ้โห มันเฉียดจีโอได้กำไรแล้วฮะ อ่ะ โอเค pattern สองถือว่าผ่านนะครับ คราวนี้ผมไป pattern สุดท้ายครับครับ เอาสินทรัพย์นี้แหละนะครับ ไม่ต้องเสียเวลากันนะฮะ เนี่ยมันเลื่อนได้ไหม เลื่อนไม่ได้อีกอะนะครับ อ่ะ เปลี่ยนอันก็ได้โถนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยพอมันเปลี่ยนสินทรัพย์ใหม่เนี่ยเลื่อนได้ เพราะงั้นเวลาลงทุนเนี่ยเพื่อนก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ เนื่องจากว่าผมกลัวคลิปมันจะยาวไง เนี่ยฮะมันขยายได้ปกตินะครับ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบ สามสิบ วิก่อนหมดเวลาครับ คราวนี้เราจะมาเริ่มที่ไม้หนึ่งใหม่นะครับ แล้วก็ใช้สูตรแบบ put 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 call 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 นะฮะ ผมเขียน pattern ไปแล้วเพื่อนลองดูตารางประกอบนะครับ pattern สามนะครับเพื่อนครับ สามสิบ วิก่อนหมดเวลาครับ เราจะลงที่ put ก่อนไม้หนึ่งนะครับ หนึ่งดอลนะครับ อ่ะเตรียมตัวครับ สามแปด สามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง สามหนึ่ง put ไปเลยนะครับ สังเกตฮะ หลายๆคนยึดติดกับไอตัวเวลาตรงนี้ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนลงทุนในมือถือเนี่ยดูตรงนี้ก็ยากใช่ไหม ก็เลยใช้ผมก็เลยแนะนำว่าลองใช้เป็นกราฟเส้นก็ได้ครับ แค่นั้นเองครับเพื่อนครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเซตค่าเป็นกราฟแท่งเทียนนะฮะ กราฟเส้นก็ได้นะครับ มันก็ทำกำไรได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมต้องย้ำว่าเป็นเทคนิคมั่ว pattern นะเพื่อนนะ เออนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ indicator อย่างอื่นเนี่ยอาจจะดูยากหน่อย เพราะว่า indicator อื่นๆเนี่ยมันใช้กราฟแท่งนะครับ อันนี้เป็นกราฟเส้น เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเป็นมั่ว pattern ก็ทำกำไรได้อยู่นะ แค่เซตเวลาลงทุนก่อนหมดเวลาให้เป็นระบบเดียวกันเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ pattern สามเนี่ยผมจะใช้ สามสิบ วิก่อนหมดเวลาทุกไม้นะครับ อ่ะ เตรียมไม้สองไว้ก่อนนะฮะสองดอลฟึบ อ่ะ แต่ตานี้น่าจะน่าจะรอดครับเพื่อนครับ ให้เพื่อนดูเป็นรอบแรกแล้วกัน pattern หนึ่งนะฮะ ว่าลงยังไง เอ้ย แต่ไม่แน่ฮะ อาจจะเสียก็ได้ฮะ เอ้ย เรียบร้อยฮะกำไรครับ อ่าโอเคนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะสรุปง่ายๆอีกรอบหนึ่งนะครับเราดูนี่นะฮะก่อนลงทุนเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าถ้าเป็นสินทรัพย์ใหม่เนี่ยพอลงไปแล้วเนี่ยมันจะเลื่อนไม่ได้เห็นไหม มันแปลกๆนะครับเพราะงั้นง่ายๆครับเปลี่ยนอันเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับเปลี่ยนอันแบบนี้ปุ๊บ มันจะลากดูแบบกราฟใหญ่ๆได้อ่ะอย่าลองดูอีกทีสังเกตฮะ พอมันมาใหม่ๆเนี่ยมันโอเคเห็นไหมสังเกตฮะเห็นไหมเห็นชัดเจนมากเลยนะครับแล้วเพื่อนๆก็ดูเวลาแล้วก็เซตระบบตามระบบของเราว่าจะเอาเท่าไหร่นะให้เขียนก่อนที่จะลงทุนจริงนะเพื่อนนะแล้วก็ทำเป็นโพยเหมือนมั่ว Pattern เหมือนกันให้สุ่มก่อนนะฮะคำนวณตารางการเดินเงินก็ให้เริ่มก่อนพอคำนวณเสร็จเรียบร้อยค่อยลงทุนนะฮะย้ำนะเพื่อนนะไม่ได้มาเล่นนะครับมาลงทุนเพราะฉะนั้นการลงทุนมันน่าเบื่อนะครับขอให้เพื่อนทำกำไรเยอะนะครับผ่าน Binary Option ของ เว็บ IQ Option นะครับเดี๋ยวเราไปที่หน้าสรุปสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยครับ
และสุดท้ายนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนิรนามเทรดเดอร์ด้วยนะครับ ลิงก์สำหรับเปิดพอร์ตลงทุนกับโบรกเกอร์ IQ Option อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้เรียบร้อย เพื่อนคนไหนสนใจทำกำไรจาก Binary Option สามารถคลิกลิงก์เพื่อเปิดพอร์ตได้เลยนะครับ สอบถามแนวทางการลงทุนให้ติดต่อ ไลน์ แอท เอ็น เอ็น ที ดี ศูนย์ หนึ่ง สี่ นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนนะฮะทำกำไรเยอะผ่านโบรกเกอร์ IQ Option นะครับ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ